สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า สาม เจ็ด แปด หก ต่อไปนี้เสนอรายการ บทความพิเศษ โดย อาจารย์อับดุลฆอนี บุญมาเลิศ
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته พี่น้องผู้ฟังที่เคารพรักทุกทุกท่าน ดังเช่นเคยตามปกตินะครับซึ่งทำการออกอากาศในช่วงต่างๆที่เป็นข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องราวของอิสลาม ก็เน้นที่หลักศรัทธา เน้นในเรื่องของอิบาดะห์แล้วก็เรื่องของจรรยามารยาทเรื่องของเอ่อความประพฤติต่างๆที่ต้องกำกับด้วยกับอิสลามเพราะความเป็นมุสลิมนั่นเอง พี่น้องครับ เราก็ต้องใคร่ครวญกันให้มากในเรื่องของจิตใจนะครับ เพราะจิตใจของคนนั้นมันก็ต้องการอาหารนะครับ เหมือนกับร่างกาย ร่างกายก็ต้องการอาหาร เมื่อไหร่ที่ร่างกายขาดอาหารก็จะเจ็บป่วยแล้วก็ทำให้อยู่ลำบากนะครับ แต่ถ้าอาหารสมบูรณ์นะครับ ร่างกายก็แข็งแรงปราศจากโรคภัย เช่นเดียวกัน ในเรื่องของจิตใจ จิตใจที่เต็มเปี่ยมไปด้วยอาหาร ก็เป็นจิตใจที่สมบูรณ์ปกติ แล้วท่านทราบไหมครับว่าอาหารของจิตใจนั้นมันต่างกันกับอาหารของร่างกายนะครับ อาหารของร่างกายนั้นมีทั้งเปรี้ยวหวานมันเค็มมีรสชาตินะครับ แต่อาหารของจิตใจนั้นไม่ใช่รับประทานนะครับ มันเป็นความรู้สึกนะครับ เป็นความรู้สึก แล้วก็มันไม่ใช่ของกินของสวมใส่นะครับ บางครั้งกินอิ่มแล้ว มันก็ยังฟุ้งซ่านเพราะใจไม่อิ่มสวมใส่ยังแพงหรูก็ยังงุ่นง่าน เพราะใจมันไม่อิ่มไง ใจมันขาดอาหารของมัน อาหารของจิตใจนั้นก็คือตามหลักของอิสลามบอกว่าอัดดีน ก็คือศาสนาประจำใจ หรือพูดในแนวอื่นก็คือศีลธรรม วัฒนธรรม มนุษยธรรม หลักธรรมอะไรก็เอามาพูดผนวกเข้านะครับ ที่เป็นอาหารของหัวใจ ถ้าหัวใจอิ่มไปด้วยเรื่องของ หลัก ธรรมแล้วบางครั้งหิวเห็นไหมถือศีลอดตลอดทั้งวันหิวหิวแน่กระหายแต่เขาไม่ไม่สะทกสะท้านเพราะเขาอิ่มในหลักธรรม บางครั้ง ก็ ต้องเจ็บต้องป่วยแต่เขาก็ไม่สะทกสะท้านเพราะ เขามีหลักธรรมอยู่ในใจหลักศาสนาประจำอย่างแข็งแรงเขาก็รู้สึก ไม่สะทกสะท้านกับสิ่งที่เป็นอยู่นั้น ดังนั้น หัวใจก็ควรจะให้อิ่มด้วยอาหารของมันนะครับ และในอิสลามบอกว่า หลัก ของหัวใจที่จะต้องปรับเป็นลำดับแรกก็คือหลักความเชื่อหรืออะกีดะห์ ต้องเป็นอะกีดะห์อัลอิสลามียะห์ นะครับเพราะถ้าหัวใจไม่มีโดยเฉพาะคนมุสลิมนะครับ หลักอะกีดะห์อิสลามียะห์ไม่เข้ามาแล้ว ความเชื่อต้องมีอยู่วันยังค่ำ ก็จะไปเอาความเชื่อแบบอื่นๆเข้ามาแทรกก็จะทำให้หลุดลอยไปจากความเป็นมุสลิมโดยบางครั้งก็อาจจะไม่รู้ตัวนะครับ เราพูดกันในเรื่องของอะกีดะห์นี่หลายคนก็พูดนะครับมันกว้างครับ มันกว้างซึ่ง ถ้าตามสายของอะห์ลุสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์หรือซะลัฟ ก็จะบอกว่า เตาฮีดุลลอฮ์ ก็คืออิฟรอดุลลอฮ์ ให้เอกภาพอัลลอฮ์แปลว่าอิฟรอดุลลอฮ์ อิฟรอดุลลอฮ์ ให้เอกภาพของอัลลอฮ์ ก็สามด้านนะครับหนึ่ง ในด้านรูบูบียะตุ การเป็น ผู้ยิ่งใหญ่ทรงสร้างทรงให้เกิดทรงให้ตายทรงให้ปัจจัยรบ แต่เพียงผู้เดียวเรียกว่าอัลรูบูบียะห์ สอง อัลอูลูฮียะห์ ให้ความยิ่งใหญ่ ต่อพระองค์แต่เพียงผู้เดียวในด้านการเคารพอิบาดะห์ หรือเคารพกราบไหว้นั่นเอง อันนี้ก็ เป็นกรณีพิเศษสำหรับมุสลิม ที่ ทำการแยกระหว่างมุสลิมกับไม่ใช่นะครับตรงอัลอูลูฮียะห์นี่แหละครับพอเป็นมุสลิมนั้นจะต้อง มีเพียงอัลลอฮ์ผู้เดียวเท่านั้น ตามที่กล่าวว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ ส่วนอัลรูบูบียะห์นั้นบางทีที่ไม่ใช่ผู้นับถืออิสลามก็อาจจะยอมรับด้วยว่ามีพระเจ้าผู้สร้างที่แท้จริงแต่ตรงนั้นยังไม่ได้ทำให้เป็นมุสลิมเพราะ ยังไม่ได้ทำการ ปลดสิ่งเคารพ กราบไหว้ที่ไม่ใช่อัลลอฮ์ออกไปซึ่งเฉพาะมุสลิมเท่านั้นนะครับเขาก็จะต้องเหลือไว้เพียงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพียงผู้เดียว ส่วนอิฟรอดุลลอฮ์ประการที่สามนะครับก็คืออัลอัสมาวัสซิฟาตในด้านพระนามต่างๆและคุณลักษณะของพระองค์ซึ่ง ในเรื่องอย่างนี้ ของพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเรา จะต้องพูดตามที่มีบอกอยู่เท่านั้นนะครับจะพูดแบบเอาเองหรือเข้าใจเองหรือตามส่วนเองนั้นไม่ถูกต้องนะครับ จะต้องตามที่บอกโดยไม่ต้องไปตีความโดยไม่ต้องไปนึกรูปนึกร่างนึกเปรียบนึกเทียบนึก แบบนะครับ อันนี้ก็เป็นหลักของอะห์ลุสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์จะบอกว่าเอ๊ะมันมันอยู่ตรงไหนมันไม่ได้มีในหลักของอิสลามมันมีครับ รวมอยู่แล้วนะครับอย่างกับเช่นในนักวิชาการอิสลามบอกว่าเรื่องของเตาฮีดทั้งสามเนี่ย มันอยู่ในซูเราะห์มัรยัมนะครับเป็น อายะห์ ที่ หกสิบห้านะครับ อายะห์ที่หกสิบห้าซูเราะห์มัรยัมนะครับ มัรยัมหกสิบห้านะครับ ข้อความนั้นว่ายังไงครับมีบ่งบอกเอาไว้ว่า ร็อบบุสสมาวาติวัลอัรฎ์ ร็อบบุสสมาวาติวัลอัรฎ์ ก็คืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาผู้ทรงเป็นพระผู้เป็นเจ้าครอบครองทั้งฟากฟ้าและผืนแผ่นดินสมาวาตบรรดาชั้นฟ้านะครับผืนแผ่นดินวะมาบัยนะฮูมาแล้วก็สิ่งที่อยู่ใน ฟ้าและแผ่นดิน ทั้งหมดนั้น ฟะบุตฮุวัสตบิรลิอิบาดะติฮิ ฮัลตะละมุละฮูซะมียา ดังนั้น เจ้าจงทำอิบาดะห์พระองค์ และอดทน ให้มาก เพื่อการทำการอิบาดะห์ต่อพระองค์แล้ว เจ้า ทราบไหม ว่ามันมีสิ่งที่มาเทียมเคียงพระองค์ก็คือคำตอบไม่มีนั่นเอง อันนี้ บอกว่าเป็นการระบุเตาฮีดทั้งสามชนิดร็อบบุสสมาวาติวัลอัรฎ์เตาฮีดุรรูบูบียะห์วะมาบัยนะฮุมา ร็อบบุสสมาวาติวัลอัรฎ์วะมาบัยนะฮุมา ฟะบุดฮุวัสตบิรลิอิบาดะติฮิอันนี้เตาฮีดอัลอูลูฮียะห์ให้เคารพ อิบาดะห์เฉพาะพระองค์ฮัลตะละมูละฮูซะมียะฮัลตะละมูละฮูซะมียะอันนี้ ก็เป็นการบอกว่าไม่มี ไม่มี สิ่งใดมาเทียมเคียงพระองค์นะครับ ได้เกี่ยวกับอัลอัสมาวัสซิฟาตนะครับของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ไลซะกะมิสลิฮิชัยอุนวะฮุสซะมีอุลบาซีร มาขยายอีกที่หนึ่งนะครับ อันนี้ก็เกี่ยวกับเตาฮีดทั้งสามที่รู้กันมาตั้งแต่ต้น ตั้งแต่ยุคของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ สั่งได้สอนได้บอกเอาไว้นะครับก็เป็นการจำกัดความอิฟรอดุลลอฮ์ก็คือเตาฮีดุลลอฮ์เอาไว้ในสาม ประการนี้นะครับ ส่วน ในเรื่องของ อัรรูบูบียะห์นั้น ในบรรดาคนที่ไม่ใช่มุสลิมแต่เดิมอย่างกับเช่นในยุคของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ชาวมักกะฮ์ก็ถูกถามนะครับดังในซูเราะห์ ลาอินซาละฮุมมันคอละกัสสมาวาติวัลอัรฎลยะกูลุนนัลลอฮ์หากเจ้าถามพวกเขาว่าใครสร้างฟ้าและดินพวกเขาก็จะตอบว่าอัลลอฮ์ ซึ่งตอบได้ถูกต้องแต่ก็ยังไม่ได้เป็นมุสลิมนะครับ เพราะฉะนั้นเตาฮีดอัรรูบูบิยะห์ก็ยังไม่ได้ทำการแยกระหว่างมุสลิมกับไม่ใช่มุสลิมนะครับ ดังนั้น ที่จะแยกก็คือ ตรงที่ว่าอัลอูลูฮียะห์เตาฮีดอัลอูลูฮียะห์นั่นเองก็คือเหลือพระผู้เป็นเจ้าตามที่กล่าวปฏิญาณว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์อัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ ปฏิญาณว่าไม่มีพระเจ้า อื่นจากอัลลอฮ์ ที่คู่ควรแก่การเคารพ นอกจากพระองค์เพียงองค์เดียวเท่านั้นคนมุสลิมก็จะปฏิบัติกล่าวกันอย่างนี้โดยตลอดและคนที่จะเข้าอิสลามก็จะต้องกล่าวคำนี้พร้อมทั้งเข้าใจความหมายและปฏิบัติได้ถูกต้องก็จะเป็นมุสลิม นะครับ ดังนั้นพี่น้องครับ อย่าได้มองข้ามในเรื่องของหลัก วิชาการเตาฮีด ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งสามประการนะครับเพราะว่า เตาฮีดอัรรูบูบิยะห์ถึงว่าจะไม่ได้แยก ความเป็นมุสลิมกับไม่ใช่ก็ จะเน้นถึงความยิ่งใหญ่ ของการเป็นร็อบเป็นเจ้าของผู้ครอบครองผู้ปกครองผู้เลี้ยงดูผู้ให้เกิดผู้ให้ตายผู้เอื้ออำนวยปัจจัยต่างๆเพียงผู้เดียวนะครับ อันนี้ ก็เราพูดกันอยู่ตลอดกล่าวกันอยู่ตลอด อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนนี่แหละครับ ร็อบบุลอาลามีนก็คืออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นพระผู้เป็นเจ้าของโลกทั้งมวลนะครับซึ่งก็ถูกกล่าวถูกบอกถูกอ่านกันอยู่ตลอดแต่ในบางครั้งที่กล่าวที่อ่านที่บอกนั้น ไม่ทราบว่าลึกซึ้งเข้าใจมากน้อยเพียงไหนนะครับเพราะบางทีถึงวิกฤตถึงข่าวคับขัน ยื่นการขอมุ่งจิตใจไปที่อื่นจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็สวนทางกันกับเตาฮีดข้อแรกนะครับแถมเมื่อทำการอิบาดะห์ ก็ยังมีการเบี่ยงเบนไปที่อื่นนะครับสถานที่ก็สำคัญนะครับสถานที่ที่ไม่ให้ทำอิบาดะห์ก็มีนะครับอย่างกับเช่นในกูบูรหลายคนก็ไปกินกันอยู่ในนั้นไปนอนกันอยู่ในนั้นไปละหมาดกันอยู่ในนั้น ไปขอดุอาไปอ่านกุรอานมันเป็นการกระทำที่ไม่ใช่ตรงที่นะครับ จะได้อย่างเดียวคือละหมาด เอ่อ อะไรครับในกูบูรละหมาดวอเอฟละหมาด ยานาซะห์นะครับ ละหมาดสุนัตละหมาดอื่นนี้ไม่ได้นะครับแม้กระทั่งจะไปนั่งประจำอ่านกุรอานก็คงไม่ได้เพียงแต่สลาม ขอดุอาให้ผู้ตายเล็กๆน้อยๆแล้วก็ไม่ใช่เป็นเทศกาลหรือไม่ใช่นัด ตาม จุดแล้วก็เป็นวันเป็นเวลาอย่างนั้นก็มันไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่ ถือว่านอกเหนือไปจากเส้นทางของอิสลามและโดยเฉพาะถือเอากูบูรเป็นสื่อไปสู่อัลลอฮ์มันไม่ใช่ครับ สื่อสู่อัลลอฮ์นั้นที่ที่ดีที่สุดคือมัสยิด ที่ที่ดีที่สุดตรงที่ที่เราสุญูด แล้วก็เวลาที่ดีที่สุดหลังจากทำอามัลอัสซอและห์ แล้วก็ให้มุ่งสู่พระองค์ด้วยการขอก็จะเป็นการ ตอบรับจากพระองค์อย่าง จริงจังแล้วก็จริงใจจากผู้ขอที่ครบเงื่อนไขแล้วอัลลอฮฺตะอาลาก็จะให้ตามนั้นนะครับอันนี้ก็เป็นเคล็ดลับเป็นฮิกมัตอย่างหนึ่งที่หลายคนอาจจะไม่ทราบนะครับบางทีบอกบ่นนะครับขอตั้งนานแล้วไม่ได้สักทีอย่าบ่นนะครับ เพราะว่า อัลลอฮ์จะให้เมื่อไหร่นั้นเราไม่ไม่ทราบได้เพราะบางคนขอปั๊บได้ปุ๊บแสดงว่าอัลลอฮ์ทรงโปรดแล้วก็ให้กรมัตกับเขาสิ่งที่เป็นพิเศษกับเขานะครับแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะทุกครั้งหรือทุกคนนะครับเป็นบางคนที่อัลลอฮ์ทรงโปรดปรานทรงชื่นชอบทรงรักแล้วพระองค์ก็จะหยิบยื่นแล้วก็ให้ตามที่เขาขอนะครับ และสำหรับคนมุมินนั้นไม่ว่าอะไรจะเกิดก็เป็นสิ่งดีทั้งหมดนะครับเป็นสิ่งที่มีคุณค่าสำหรับเขาเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์สำหรับเขานะครับไม่ถือว่าหมดกำลังใจไม่ถือว่าท้อแท้นะครับในสิ่งที่ดีแล้วเขาบากบั่นเขาต่อสู้เขาพยายามยืนหยัดนะครับนั่นคือชีวิต ความเป็นจริงของคนมุมินหรือผู้ศรัทธานะครับ ส่วนคนที่ศรัทธาไม่ถึงขั้นก็อาจจะ โงนเงนบ้างนะครับแต่ถ้า มีความรู้สึกในจิตวิญญาณของอิสลามหลายครั้งก็จะ กลับมาสู่เส้นทางที่ถูกต้องได้นะครับแล้วก็เป็นคุณค่าอันมหาศาลนะครับไม่ใช่ยิ่งเจอปัญหาก็ยิ่งเตลิดยิ่ง เปิดเปิงไปไหนต่อไหนที่เป็นสิ่งผิดต่อหลักของอิสลามนะครับก็อย่าได้ไปหมกมุ่นในสิ่งที่ผิดที่เป็นภาพลวงตานั้นมากนักบางทีไปเอาภาพลวงตาที่ผิดจากผู้ที่ไม่มีศาสนาบ้างจากคนที่ไร้ศีลธรรมไร้มนุษยธรรมบ้างบอกว่าเขาไม่เห็นเป็นอะไรเลย ทั้งๆที่ไม่เห็นจะดีอะไรเลยก็ไปพูดเอาเองนะครับณที่อัลลอฮ์ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับถึงแม้ว่าเราจะดูในสภาพที่แย่แต่ณที่อัลลอฮ์อาจจะเป็นที่โปรดปรานแล้วก็เป็นที่จัดเตรียมสิ่งมูลค่ามหาศาลเอาไว้ให้ในภายภาคหน้าก็ได้นะครับอดทนหนักแน่นลิลลาฮิตะอาลาแล้วก็ย้ำว่าลิลลาฮิมาอาตอวะละฮูมาอาคอตสำหรับอัลลอฮ์นั้นพระองค์จะทรงให้ก็ได้และก็จะทรงยึดเอาคืนไปเมื่อไหร่ก็ขึ้นอยู่กับพระองค์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาครับวันนี้ก็คงหมดเวลาลงอีกแล้วนะครับก็คงจะต้องจบ ตอนนี้ไปเพียงเท่านี้นะครับวะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะห์วะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิอัจมะอีนวัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์อับดุลฆอนี บุญมาเลิศ ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา สื่อบริการสาธารณะ สื่อที่ไม่มีโฆษณา